มันดีกว่าที่คิดมันดีต่อหัวใจเพราะเธอเลยใช่ไหมหัวใจเลยเปัันป่วนเคยปิดมันเอาไว้ไม่ใครสุดท้ายใจก็รวนยิ้มเธอคอยมาป่วนจนต้องรักเพียงแค่เธอแค่คนเดียวก่อนนั้นอยากใช้ชีวิตลำพังไม่ต้องฟังไม่ต้องแค่ไม่ต้องห่วงอะไรชีวิตสกไปไม่มีใครก็ไม่ตาย Cry, อาจต้องคลาไม่มีใครก็ไม่มีภาระไม่ต้องชี้ไม่ต้องจ้าไม่ต้องมีนะครับจนวันนี้ได้รู้จากความรักก็พร้อมมันดีกว่าที่คิดมันดีต่อหัวใจปลุกเธอเลยใช่ไหมวัวใจเลยเป็นป่วน <c oughs> เคยปิดมนันเอาไว้ไม่ใครสุดท้ายใจก็รวนพิมเธอคอยมาป่วนจนต้องรักเพียงแค่เธอแค่คนเดียว